สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือนชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าเดือนจะพามาเที่ยวนะคะ เมืองพัทยานี่เองค่ะ เราไปไหว้กรมหลวงชุมพรกันค่ะ ที่เนี่ย มาตอนเช้าๆนะคะ เขาเปิด 7:30นะคะป้าเดือนมายังไม่เปิดเลยป้าเดือนต้องมานั่งคอยอยู่ตั้งพักหนึ่งกว่าจะเปิดนะคะ แล้วพอเปิดเข้ามาเราก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์อันสวยสดงดงามนะคะ พาโนรามามองไปไกล สุดลูกหูลูกตาของเมืองพัทยาเลยนะคะ เพราะตอนที่มาเนี่ยอากาศยังเช้าอยู่ ขนาดมาแต่เช้านะคะ7 โมงเช้าดูสิคะนักท่องเที่ยวก็เริ่มจะเข้ามากันแล้วค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยมีนักท่องเที่ยวมากันทั้งวันไม่ขาดสายเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นจุดชมวิวค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปไหว้ท่านกรมหลวงชุมพรนะคะแล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนจากที่นี่ได้เลยค่ะ เขามีไว้จำหน่ายนะคะ แล้วเราจะต้องการน้อยใหญ่ยังไงก็ราคาตามนี้เลยค่ะนะคะ หลังจากที่เราได้ดอกไม้ธูปเทียนกันแล้ว ก็เข้าไปข้างในได้เลยค่ะ เข้ามาไหว้ท่านกรมหลวงชุมพร เพราะท่านเป็นที่ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเมืองพัทยานี้มา ยาวนานเลยตั้งแต่สร้างเมืองพัทยามานะคะ ไม่ว่าใครจะไปจะมาเมืองพัทยานี้ ก็จะได้รับการปกปักรักษาจากท่านให้ไปกลับด้วยความปลอดภัยและ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะเป็นสิริมงคลนะคะ เพราะถ้าได้ขึ้นมากราบไหว้ท่านแล้วป้าเดือนก็มีโอกาสขึ้นมากราบไหว้ท่านบนนี้เนาะนะคะป้าเดือนก็ ไหว้ท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาถ่ายรูป กันนะคะ ดูสิคะท่านตั้งตระหง่านเลย แล้วก็ นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะมากเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นชาวจีน แล้วก็มียูทูบเบอร์หลายช่องเลยนะคะที่มา นี่ก็ถ้าใครเกิดอยากจะบนบานศาลกล่าวอะไร เมื่อได้ดังสมหวังตั้งใจแล้ว ก็มาแก้บนกันนี่เลยค่ะ เขาบอกว่าเขาได้สิ่งที่เขาต้องการแล้วนะคะ เขาก็เลยมาแก้บน นี่ป้าเดือนจะพามาดูอะไร ถ้าแก้บนก็จะต้องมีการจุดประทัดด้วยนะคะ นี่เลยค่ะที่จุดประทัดเนาะนะคะป้าเดือนรีบวิ่งขึ้นมาเลยเนาะเพราะว่าประทัดเสียงดังมากเลยอะ่ะป้าเดือนก็เลยขึ้นมา เพราะว่าถ้ามีแก้บนแล้วหรือว่าเราบนอะไรไว้เนี่ยจุดประทัดให้เสียงดังก้องกังวานไกลไปเลยนะคะ แล้วท่านก็ชอบมากด้วยนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือประทัดเนาะหลังจากที่ได้ดอกไม้ธูปเทียนเราก็มาไหว้ท่านนี่คือคาถาบูชาท่าน กรมหลวงชุมพรนะคะแล้วก็ไหว้จุดธูปเทียนบูชาแล้วเราก็พูดตามนี้เลยค่ะนะคะนี่คือคาถาบูชาท่านเนาะแล้วก็ หลังจากนั้นก็ เราก็จะมาชม บรมรูปของท่านกันละนะคะเพราะว่าหลังจากที่จุดธูปเทียนบูชาท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็มาดูกันเลยค่ะว่าท่านกรมหลวงชุมพรนั้น เป็นอย่างไรนะคะและ ตอนที่เราไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนน่ะเขาก็จะมีทองเปลวให้เรามาด้วย1แผ่นเนาะนะคะถ้าใครมีดอกไม้หรือว่ามีพวงมาลัยก็มาห้อยไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วจากนั้นเราก็มาปิดทองกันค่ะนะคะทองแผ่นหนึ่งที่เขาให้มานะคะก็เอามาปิดทองท่านได้เลยนะคะเห็นไหมคะใครไปมาก็ปิดทองท่านเรื่องอลามไปทั้งองค์เลยนะคะแล้วจากนั้นก็อธิษฐานว่าเราอยากได้อะไรแล้วก็อธิษฐานดังที่ปรารถนาเลยค่ะท่านก็จะให้พรเรานะคะแต่ยังไงก็ อยู่ในดุลพินิจด้วยนะคะนี่คือ บรมรูปของท่านเนาะนะคะรูปปั้นใหญ่ที่ตั้งตระหง่านเลยเราจะมองเห็นจากไกลเลยนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวก็มาไหมพอตื่นเช้ามาก็แดดร้อนแล้วเนาะบ้านเราเมืองไทยนะคะเขาก็นั่งหลบแดดกันเป็นแถวเลย แล้วจากนั้นก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมนะถ้าเกิดว่ามาเที่ยวเมืองพัทยาต้องขึ้นมาบนเขานี่เลยค่ะ เมืองเขาตรงนี้เราก็จะมีที่ท่องเที่ยวมี ไหว้พระองค์ใหญ่แล้วก็ชมวิวนะคะมีจุดชมวิวให้เราได้ดูวิวนี่ กว้างสุดลูกหูลูกตาแล้วก็วิวสวยมากๆเลยนะคะแล้วใครอยากได้วิวตรงไหนหรือว่าอะไรก็เลือกเอาได้เลยนะคะนี่นะอยู่นี่นะเมืองพัทยานะคะ มี ที่ให้ ถ่ายรูปด้วยนะคะแต่ถ้าเราไม่ต้องการตรงนี้เราก็ไปหาวิวที่อื่นได้เลยนะคะตามแต่วิวที่เราต้องการเห็นไหมล่ะคะเนี่ยสวยไปหมดเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมองไปพาโนรามามากๆเลยนะคะเพราะว่าป้าเดือนมาเนี่ยมาแต่เช้ามากๆเลยพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ ยังมีหมอกจางๆอยู่เลยไอทะเลนะคะเป็นไอน้ำทะเลฟ้ายังไม่แจ้งนะคะเราจึงเห็นน้ำทะเลได้ไม่ชัดเจนเนาะก็ยังเหมือนมัวๆตอนเช้าๆเพราะไอน้ำทะเลกำลังขึ้นเนาะนะคะแต่ บางที่มีแดดก็จะสว่างแล้วนะคะแดดออกมาก็จะแจ้งไปหน่อยเนาะจะไม่มัวเหมือนกับมีไอแดดเท่าไหร่หรือว่าไอน้ำเนาะแล้วนี่ก็มาดูนี่เลยไก่โต้งของท่านนะคะไก่โต้งของท่านเนี่ยโอ้ยตัวใหญ่มากๆเลยนะคะใครไปใครมาก็ต้องยืนดูเลยว่าโอ้ทำไมตัวใหญ่อย่างนี้แล้วก็ เป็นของคู่ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วเดี๋ยวนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ตรงไหน ก็จะมีไก่โต้งตรงเนี้ยยืนอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ หลังจากที่ชมตรงนี้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาตรงนี้ได้เลยค่ะ ยืนถ่ายรูปคู่กับ เขาสร้างไว้ให้ดูนะคะ เพื่อโปรโมทปราสาทสัจธรรมเท่านั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยไปเที่ยวปราสาทสัจธรรมนะคะ อย่าลืมนะคะ นี่เขาเป็นปราสาทไม้ทั้งหลังเลยนะคะ ที่เป็นไม้ใช้แกะสลักเอานะคะ แล้วก็ เป็นรูปแบบสวยมากๆเลยอะป้าเดือนไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ต้องไปดูเอง เป็นปราสาทตั้งอยู่ริมทะเลเมืองพัทยานะคะ นี่เองไม่ไกลนะคะ ถ้ามาพัทยาแล้วเราหาที่เที่ยวไม่เบื่อเลยนะคะ มีทุกที่ให้เราได้ไปเที่ยวกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ปราสาทสัจธรรมสทร5เมืองพัทยาค่ะ อันนี้เนาะเป็นเสาอากาศนะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยเป็นภูเขาสูงเขาก็เลยสร้างเสาอากาศเป็นสทร5เมืองพัทยานะคะ คือสถานี กระจายเสียงนั่นเองเนาะนะคะ แล้วป้าเดือนก็กลับแล้วนะคะ พอไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วป้าเดือนก็จะกลับแล้วน้องสาวป้าเดือนกับคนขับรถก็เดินออกมาแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถกันเนาะ พอออกมาได้พักหนึ่งเราก็ได้ยินเสียงเขาจุดประทัดกันสนั่นเลยล่ะค่ะ ดูสิคะเป็นยังไงเอ่ย เสียงประทัดดังไปหมดเลยแหละตรงนี้นะคะพอมายืนตรงนี้ป้าเดือนก็นั่งฟังเลยนะคะ เนี่ยป้าเดือนก็มาถึงรถแล้วเราก็จะลงไปแล้วนะคะ เพราะว่ารถมาจอดไว้อีกฝั่งหนึ่งแล้วเราก็จะขับลงไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่ารถเนี่ยขึ้นมาข้าง คนละทางกันทางขึ้นอีกทางหนึ่งแล้วก็ทางลงอีกทางหนึ่งนะคะ จะไม่ลงทางเดียวกัน เพราะว่าทางลงแคบมากๆเลยท่านผู้ชมค่ะดูสิคะจึง ขึ้นมาทางเดียวกันไม่ได้รถจะสวนทางกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าแคบมากๆเลยเนาะคลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้วนะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ